ต้องใช้ตลอด
ใช่ค่ะ
มันต้องถาวรเราก็ต้อง ใช้ปูนฉาบสำเร็จ
เนาะดีกว่า
ทีเดียว มันก็ใช้ได้นานไปเลย
ได้ นี่ค่ะตอนนี้นะคะเรามาดูในส่วนของทีมปลานิลนะคะทีมปลานิลนะคะทีมปลานิลทีมสุดหล่อทีมนี้จะมีสามหนุ่มนะคะก็จะมีพี่เอกนะคะนี่ค่ะคุณนำทีมนะคะแล้วก็มีนระนะคะแล้วก็พี่อุ้มนะคะวันนี้นะคะเรื่องงานยามดีนะคะพี่ๆก็เขาก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะในบ่อกรองนะคะระบบบ่อกรองนะคะเดี๋ยวซินจะพาไปดูนะคะ ก็จะมีการดูดน้ำนะคะ โดยโดยใส่น้ำแล้วก็ไล่มานะคะค่ะเดี๋ยวซินพาไปดูนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีการไล่จากบ่อแรกนะคะบ่อแรกก็จะมีการเติมน้ำใหม่เข้าไปนะคะน้ำใหม่เนี่ยเกิดจากการที่เราพักน้ำนะคะพักน้ำไว้ในบ่อนะนี่ค่ะ บ่อพักน้ำนะคะมีการใช้คลอรีนนะคะแล้วก็เมื่อคลอรีนสลายตัวหมดนะคะก็นำมาใช้ในระบบฟักไข่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาน้ำมานะคะไล่นะคะ ไล่ในส่วนของอ่าน้ำเสียหรือของตะกอนของเสียนะคะ ออกมายังบ่อที่สองนะคะซึ่งเป็นระบบบ่อกรองตรงนี้นะคะนะคะ บ่อบ่อบ่อกรองบ่อแรกนี่มีอะไรบ้างคะพี่เอก
ทาน
บ่อบ่อแรกจะมีถ่าน
อ่า พวกไอ้ หอยหอยที่
มีถ่านแล้วก็เปลือกหอย
ขวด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 พลาสติกเราเอามาตัดก็หอย
เอาไว้จับจับตะกอน
ให้ตะกอนมันออกไง
อ๋อก็คือจะมีจะมีถ่านแล้วก็จะมีขวดพลาสติกที่เรานำมาตัดให้เป็นฝอยๆเพื่อที่จะให้
แล้วก็มีตัวจับตะกอน
อ่าให้เป็นตัวจับตะกอนนะคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะคะ
เดี๋ยวพี่พาไปพาไปตากไว้
อ๋อตอนนี้ตอนนี้กำลังพาไปตากอยู่ฝั่งนู้นนะคะแล้วบ่อที่สองนี่ล่ะคะ
ตอนที่สองใช้หิน
ใช้หิน
มันเป็นหินอะไรหินกรีดสามตี
อ๋อหินเกรดสามซี
สามสี่สามสี่ขนาดสามสี่
หินเกรดสามสี่นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นบ่อที่สองบ่อแรกเนี่ยก็จะเป็นถ่านกับขวดนะคะที่ทำการตัดเพื่อที่จะให้ตะกอนมันลงไปอยู่นะคะบ่อที่สองก็จะจะใช้เป็นหินนะคะส่วนบ่อที่สามนะคะ
ที่สามใช้ ทรายหยาบ
ทรายหยาบโอ้บ่อนี้จะใช้ทรายหยาบนี้ถ้าสังเกตนะคะจากบ่อที่หนึ่งบ่อที่สองบ่อที่สามนะคะอ่าตะกอนเนี่ยเริ่มมาในส่วนของบ่อที่สามแล้วก็บ่อที่สี่นะคะเพราะว่าเขาเปิดระบบล้างล้างเนี่ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะน้องซินเพิ่งเดินมานะคะ นี่ค่ะบ่อแรกเห็นไหมคะ บ่อแรกเนี่ยแรกก็จะรับน้ำนะคะรับน้ำรับของเสียต่างๆนะคะจากอ่ารางฟักไข่นะคะนี่ค่ะ ก็จะมานะคะ ซึ่งถ้าเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากลงทุนที่จะเลี้ยงนะคะในส่วนของปลานิลนะคะสามารถเข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาดูแลระบบได้นะคะเจ้าหน้าที่ของเราจะช่วยให้คำแนะนำนะคะจนให้คำแนะนำจนจนจบได้เลยนะคะ นี่ค่ะนี่บ่อที่สองนะคะ ก็จะมีหินนะคะ หินกรองนะคะ หินสามสี่นะคะ อันนี้จะเป็นทรายละเอียดนะคะ
ทรายหยาบเลย
อ่าทรายหยาบนะคะ บ่อที่สามจะเป็นทรายหยาบ
ว่าทรายรายละเอียดน้ำมันจะไหลไม่ทัน
อ่า ถ้าเป็นทรายละเอียดเนี่ย น้ำจะไหลไม่ทันนะคะ
ไหลมาที่บ่อที่เราจะดูดน้ำไปใช้
อ่า แล้วก็บ่อบ่อที่สี่ล่ะคะ
บ่อที่สี่นี้คือคือน้ำที่เราสำหรับที่จะไปใช้
ใช้แล้ว อ๋อโดยที่
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย โดยที่ไม่มีระบบ ไม่ต้องกรองผ่าน
ไม่ต้องกรอง
ผ่านอะไรแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตัว เครื่องยนต์ไดโวนะคะ ที่ใช้ในการสูบน้ำขึ้นนะคะ ตัวนี้จะใช้เวลาไฟดับอย่างเดียวใช่ไหมคะ
สำรองไฟ
แล้วแล้วถ้าตัวที่ action อยู่ตอนนี้ปกปกติอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตัวข้างบน
ตัวนี้ไหม
ตัวที่ใช้ตลอดอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัวนี้
อ๋อโอเค
ตัวนี้เราใช้ไดโว่อยู่ตอนนี้
ตอนนี้เราใช้ไดโวนะคะ
อ่าเราไดโว่ตัวนี้ก็ มันก็ทนอยู่
อืม ถ้าแนะนำถ้าเป็นบ่อถ้าถ้าเป็นบ่อขนาดนี้ควรใช้ไดโว ขนาดประมาณเท่าไหร่คะพี่เอก
ไดโว่ ไดโว่ตัวนี้เราใช้อยู่ ประมาณ นิ้วครึ่ง
ประมาณนิ้วครึ่งใช่ไหมคะ
อ่าครับ
เพราะว่าให้สำหรับเกษตรกรที่สนใจแล้วเขาก็อยากทำระบบเล็กๆของเขาที่บ้านถ้าไม่ได้มีงบประมาณที่จะสร้างอ่ายิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้เป็นไดโวดูดน้ำนะคะ
นิ้วครึ่งหรือว่าสองนิ้วก็ได้สองนิ้ว
อ๋อ
ประมาณ
แล้วเอาน้ำขึ้นไปพักอยู่ตรงไหนคะพี่
ขึ้นไปพักไอ้ในแท้งตาลักน้ำเราข้างบนมัน
นู่นค่ะ ในแท้ง อ่าจะอยู่ด้านนู้นนะคะ
แล้วก็มันจะไหล ไหลกลับมาเอง
อ่า แล้วก็จะไหลกลับ
ไหลลงในระบบ
แล้วก็ไหลกลับมาในระบบนะคะ ถ้ามีแบบว่าเกษตรกรอยากได้ชุดแบบอ่าราคาไม่แพง พอทำได้ไหมคะ ต้นทุนต่ำๆสุดๆ แล้วพี่เอกคิดว่าน่าน่า น่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่คะ ถ้าแบบเกษตรกรที่อยากทำระบบฟักไข่ แต่ว่าไม่ค่อยมีทุน แต่ก็อยากทำแล้วก็อยากลองทำดูอะค่ะ
ก็อยากลองทำดู มันก็ทำได้ <laughs> แต่ เราต้องต้องประมาณราคาก่อนว่าสักสักเท่าไหร่ได้
อ่าประมาณราคาดู อืม แล้วส่วน
มันทำได้
ส่วนวัสดุอ่าในการฟักหรือพวกถาดพวกกลวยอย่างนี้แพงไหมคะพี่เอก
แต่พวกถาด ถาดพิมพ์ยางมันก็ไม่แพง
อืมถาดพิมพ์ยางไม่แพง
แต่เราต้องมารีไซเคิลอ่าเรามา
ดี ไอ วายอ่า
มาทำ
มาทำ ดี ไอ วาย มาเจาะรูนะคะ ซึ่งเกษตรกรที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากเรียนรู้วิธีการทำกลวยโดยใช้ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำห้าลิตรก็มาเรียนรู้ได้เข้ามาที่ศูนย์ได้ประสานเข้ามาได้เลยนะคะ ทีมนี้นะคะ ทีมปานินสุดหล่อนะคะ เขาจะมีความสามารถในการที่จะ ดี ไอ วาย นะคะ แล้วก็สร้าง สร้างนวัตกรรมที่สามารถลดต้นทุน ลดลดค่าใช้จ่ายในการที่จะซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่แพงๆนะคะ ไม่ต้องซื้อสามสี่ห้าร้อยนะคะ สามารถใช้สิ่งที่มีแล้วก็ ปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เหลือบอเหลือบอที่สี่นี้นะคะ
กำลังดูดน้ำให้ให้มันใส
นี่ค่ะกำลังดูดน้ำให้ใสแล้วก็จะเริ่มปิดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกน้ำทิ้งมานี่นะคะ อะอุ้ยมาแล้วอันนี้ เดี๋ยวเราจองไว้ก่อนนะ ผักเอ่อตำลึง
ตำลึง
นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีในส่วนของพลาสติกนะคะ ที่ใช้ในการกรองน้ำในในในเบาะแรกนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ทำการล้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่อันเนี้ย
นั่นไอตัวจับตะกอนนี่
ตัวดักจับตะกอนนะคะ
ตัว
ผมว่า จะวาง ผึ่งแดดไว้มันให้ตะกอนมันมันแห้งแล้วมันกรอบ
ก็ค่อยเคาะใช่ไหมคะ
แล้วค่อยเคาะแล้วก็เอาน้ำฉีด
อ่า
ไม่เป็นไรมันนั่นอยู่แล้วตาเตสนี่แต่ตาเตสไอ้เด็ดเดียว
นั่น ตากแดดมันก็แรงๆมันก็
อ่า
ตาเตสแต่ว่ามันเอง หลังตะโกนน้องเร็วตะโกนนั้นมัน
นี่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ อ่าดาราสุดหล่อของเราก็นำขวดใส่ลงไปนะคะ ค่ะ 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 น้ำบ่อหนึ่งนะคะ น้ำบ่อหนึ่งที่มีถ่านนะคะถ่านแล้วก็ขวดน้ำนะคะ
เรือไม่แต่
แล้วก็ ตัวพลาสติกบอลนะคะ ที่จะช่วยในการให้
เรื่องแบบว่า
ตะกอนนะคะ ลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็กรองมานะคะ ในส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็น หินนะคะ หินสามสีนะคะ แล้วก็มาในส่วนของทรายหยาบนะคะทรายหยาบนะคะบ่อสุดท้ายแล้วก็แล้วก็มาบ่อสุดท้ายค่ะ ซึ่งอ่าเป็นบ่อที่สำหรับเตรียมน้ำซึ่งจะดูดเข้าขึ้นไปในส่วนของระบบด้านบนนะคะ
น้ำตรงใช้
มีน้ำพร้อมใช้นะคะ
กับตะโกน
ค่ะ ฝากพี่เอกหน่อยค่ะ ถ้ามีเกษตรกรสนใจที่อยากจะได้นำองค์ความรู้ตรงนี้ไปทำที่บ้านสามารถติดต่อเข้ามาได้ใช่ไหมคะพี่เอก
ครับผมครับ
ติดต่อที่พี่เอกได้เลยนะคะ เข้ามาสอบถามนะคะว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็จะได้นำองค์ความรู้ไปใช้ที่บ้านนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ลูกปลาที่อยู่ในกระชังนะคะ ที่อ่าทำการให้อาหารผสมฮอร์โมนนะคะหยบครบ ยี่สิบเอ็ด วันก็แปลงเพศนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ
เป็นของที่อะไรเนี่ยที่เราไปทำมันก่อนที่ปากพนังกับที่ปาก
ค่ะ ใช่ใช่พี่พี่พี่ธีรพงษ์ที่ที่เชียรใหญ่นะคะ
ของที่อะไรเนี่ย ที่เชียงใหญ่
ใช่ก็มาดูงานที่นี่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของศูนย์ด้วยนะคะ คลิปศูนย์ก็จะมีกำลังใจเจ้าหน้าที่ของศูนย์ก็จะมีกำลังใจในการที่จะพัฒนาคลิปดีๆออกมานะคะนี่ค่ะ ระบบฟักไข่นะคะ ค่ะ ค่ะน้องๆฝึกงานนะคะ ก็จะค่ะขมักเขม้นแล้วก็ขยันขันแข็งกันมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะคะเอาบ๊ายบายให้หน่อยค่ะ เอาบ๊ายบายให้หน่อยนะคะ นะคะถ้าไงฝากติดตามด้วยค่ะ